จุ่มพอดีแกงจ้ะ สี่ดอกจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่อยู่บ่ค่ะหิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านฟังไทยและฟังลาวที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้ขึ้นป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า หาเห็ดกุดมันนกน้ำจ้า มื้อนี้มาหมายป่ามื้อนี้ก็ สาวนางขึ้นภูจองจ้าพี่น้องไปลุ้นไปชมกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่หนึ่งธันวาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่าสาวนางสิหมาน
ก็ ดอกงามๆจ้า สองดอกน้อยๆจ้ะ เห็ดผึ้งดอกนึงจ้า เห็ดถ่านใหญ่จ้ะ มื้อนี้ขึ้นหลังภูเด้อจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า มื้อนี้ขึ้นหลังภูจองจ้า สองจุ่มจ้ะ จุ่มพอดีแกงจ้ะ สี่ดอกจ้ะพี่น้อง เห็นแต่ห้อยเพิ่นปาดตีนดอกบาน เป็นตาได้บ่ อือ ไปจีป่น ย่างจนว่าจึงเห็นดอกหนึ่ง สองจุ่ม ปาด ดอกใหญ่ ขุดมันนกจ้า สาวนางสิขุดมันนกเพื่อเฮ็ดของหวานจ้า หัวงามอยู่เนาะ คนละเกลือ หัวหน่อย หัวจะแดง หัวงามอยู่เนาะ เห็ดบดขอนจ้า ปาด สามดอกสุกอิ่มจ้า เห็ดหลังเขียวจ้า ปาด ปอหินเลย เต่าเอ้ย ห่วย หาเห็ดกอ ขุดมันนกนำจ้ะ มันนกไปเฮ็ดของหวานเนาะ งัดเอาแล้วมัน หิน ซับเลยเต่าเอ้ย หัวใหญ่อยู่เด้ ปุ้ยเสียดายเด้ ปาด ปาด ขาหิน ปุ้ย เท่ากันกับแขนสาวนางเลยจ้ะ ปอหินเลย เต่าเอ้ย ห่วย หาเห็ดกอ ขุดมันนกนำจ้ะ มันนกไปเฮ็ดของหวานเนาะ งัดเอาแล้วมัน หิน ซับเลยเต่าเอ้ย หัวใหญ่อยู่เด้ ปุ้ยเสียดายเด้ ปาด ปาด ขาหิน ปุ้ย เท่ากันกับแขนสาวนางเลยจ้ะ หากไม้ หากไม้ ดังตึกๆอยู่นะ ปาด ข้าหากไม้
ข้างหิน ข้างหิน ไปลุ้นจ้า สิหัวใหญ่บ่ ปาด ปาดมีแต่หัวใหญ่ๆ หูยหัวใหญ่ๆงามๆจ้ะ มันนกนำกันเด้อจ้ะ ขึ้นป่า หาเก็บเห็ดขุดมันนก ไปลุ้นไปลุ้นจ้ะ หลุมนี้สิหัวใหญ่บ่จ้ะ เห็นบ่ ไปลุ้นกันตอนเอาหัวขึ้น อืม หัวยาว หัก ลุ้นกันอีกเครือจ้ะ เครือนี้เครือใหญ่เครืองามจ้ะมาลุ้นตอนเอาหัวขึ้นอีกจ้ะ มันนกหรือว่ามันเทียนจ้ะ ข่าหิน สองหัว หัวใหญ่อยู่บ่ข่าหิน งัดเอาแล้ว สุดดามเสียม จ้าฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ามาสรุปยอดได้ยอดหมานของสาวนางในมื้อนี้จ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดขึ้นป่าขึ้นเขาคือเก่าจ้า มาชมยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางก็เข้าป่าหาเก็บเห็ด ขุดมันนกนำจ้าเห็ดก็ได้แกงหนึ่งจ้า เห็ดกอจ้า เห็ดบดก็ได้ สี่ดอกจ้ะดอกใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องสี่ดอกได้ซุปอิ่มจ้ะ หัวมันนกหรือว่ามันเทียนจ้ะ หัวงามๆจ้ะ เอาเลยจ้าถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฟังไทยและฟังลาวที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆกับสองเลาะป่ากับสาวนางจ้า ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนนำแน่จ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปเลาะป่ากับสาวนางก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ของลูกหลานตลอดไปเนาะจ้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้าน กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า